CR-V ราคาเบาๆผ่อนไม่แรงมาให้ได้เป็นเจ้าของอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้คุณพี่เป็นตัว ห้า ที่นั่ง Gen ห้า Minor Change แล้วเรียบร้อยมากับเลขไมล์ไม่ข้ามหลักแสนนะคะ จัดไปเลยราคาประหยัดจัดให้ค่ะกับเพชรยนต์รถมือสอง ตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มิกกี้มาอัปเดตรถน่าใช้สำหรับพี่ๆนะคะ ในกลุ่มคนชอบรถ เอส ยู วี Compact หรือว่ารถครอบครัวนะคะ ขนาดไซส์กำลังพอดีเลยคุณพี่ Honda CR-V เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ตอบโจทย์ทุกบ้านเลยทั้งในเมืองและนอกเมืองค่ะ ตัวนี้มิกกี้พาพี่ๆมาชมกันกับ Honda CR-V รุ่น ห้า ที่นั่งนะคะ รุ่นย่อย สองจุดสี่ S Gen ห้า Minor Change แล้วเรียบร้อยคุณพี่ ไม่ไม่ถึงหลักแสนนะคะ แล้วก็มากันในปี ยี่สิบสอง รถยังปีไม่ลึกค่ะ สภาพนี่คือเนี้ยบมากๆเลยนะ การันตีโครงสร้างรับประกันมีใบเซอร์ออกให้คุณพี่ เพชรยนต์ทุกคันอุ่นใจอยู่แล้วรถมือสองของเราไม่เคยทำให้พี่ๆผิดหวังนะคะ คันนี้คุณพี่จ๋าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะมากๆ เปิดตัวอยู่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะในป้ายแดง แต่วันนี้เนี่ยเอามาให้พี่ๆเป็นเจ้าของในราคาที่พิเศษมากๆเลย ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ รถปี ยี่สิบสอง ไม่ไม่ถึงหลักแสน และได้เป็นตัว Gen ห้า Minor Change ที่ออปชั่น ฟังก์ชันการใช้งานมาครบคันแล้วเรียบร้อยคุณพี่ วันนี้เอาราคาพิเศษไปเลยค่ะ อยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าๆเท่านั้นคุณพี่ ผ่อนฟรีดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับคันนี้ลองมาดูรายละเอียดกันว่าจะโดนใจพี่ๆท่านไหนไหมนะ เริ่มกันที่ตัวด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเขาเนี่ยมากันในสีดำ gloss black นะคะ ไฟหน้าเนี่ยดูเป็นรมดำพิเศษดูมีดีไซน์ลูกเล่นนะคะ แม้จะยังไม่ได้เปิดใช้งาน ตัวนี้ไฟเขาเป็น Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยทุกรุ่นย่อยนะสำหรับตัว Gen ห้า Minor Change นะคะ ทั้งไฟหน้าไฟหลังรวมไปถึงไฟตัดหมอกด้วยนะคะ สีบอดี้ตัวรถมากันในสีแพลทินัมนะคะ ตัวนี้เป็น Platinum White Pearl หรือว่าสีขาวมุกนั่นเองคุณพี่ สีตัวรถเนี่ยก็จะไม่ได้แบบว่าออกขาวมุกติดเหลืองนะคะสำหรับ Honda เฉดนี้ทำได้ดีค่ะ glitter มาละเอียดแต่ก็ยังไปโทนเฉดขาวไม่ได้อมเหลืองนะพี่ๆค่ะ กระจกเนี่ยได้เป็นบานเดิมครบรอบคันเลยคุณพี่ บานหน้าไม่เคยแตกไม่เคยเคลมนะคะ ประวัติรถเช็คได้เอกสารตัวรถมีเล่มไม่เต็มไม่เคยขาดต่อภาษี อันนี้คือเช็คย้อนหลังมาให้หมดแล้วนะคะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คุณพี่ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่ไปเลยนะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว สภาพสมบูรณ์ไม่มีรอยเบียดรอยชนกับฟุตบาทมา ดิสเบรกมีครบแล้วสี่ล้อเรียบร้อยนะคะ สภาพหน้ายางตัวนี้เนี่ยยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยคุณพี่ไม่มีรอยแตกลายงานะคะ ช่วงล่างก็ test drive มาให้เรียบร้อยแล้วนะ เกือบครึ่งชั่วโมงเลยสำหรับคันนี้ เพิ่งไปขับมาสดๆร้อนๆฝากระโปรงยังอุ่นๆเลยพี่ๆคะจากสาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก มาที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด ของเรา วันนี้เนี่ยนัดดูรถได้เลยนะคะพี่ๆค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด กับมิกกี้เพชรยนต์เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้เลยเนาะเผื่อใครสนใจเข้ามานัดชมรถกันนะคะ ตัวนี้คุณพี่เป็นรุ่น ห้า ที่นั่งแต่ออปชั่นครบครันนะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัว Honda Lane Watch มีให้ทุกรุ่นย่อยแล้ว กระจกลดการเกาะตัวของหยดน้ำและกาบข้างตัว Gen ห้า เนี่ยคุณพี่คะได้แต่งโครเมียมมาด้วยนะคะ ทั้งกาบซ้ายและกาบขวาเลย พร้อมกับช่วงล่างที่เป็นวัสดุพลาสติกไฟเบอร์นะ ตัวนี้ก็ยืดหยุ่นได้สูงนะคะ แล้วก็เป็นรอยได้ยากนั่นเอง เผื่อไปเจอทางลาดชันหรือว่าขึ้นเขาหรือไปเจอทางที่มันขรุขระอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ดูแลง่ายนะคะ เปลี่ยนชิ้นอะไรได้ง่ายกว่า ดีกว่าให้สีตัวถังมันเป็นรอยหรือว่า มันมันเกิดความเสียหายแล้วเราต้องไปเก็บงานยาวๆนะ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของพลาสติกไฟเบอร์ช่วงล่างเนาะ มาดูด้านในกันต่อค่ะ ขออนุญาตเปิดไฟบนหลังคาให้พี่ๆดูนะจ๊ะ ไฟด้านบนหลังคาเนี่ยเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่รอบคันเลยนะคะ แล้วตัวเบาะเนี่ยก็ยังออกแบบมาให้นั่งสบายนะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวการใช้งานนะคะที่มันยังครบครัน ไม่ว่าจะเป็น แอร์แบ็ก แปด ใบ เบาะไฟฟ้าข้างคนขับเนี่ยปรับได้ สี่ ทิศทางของคนขับนะคะ ปรับได้ แปด ทิศทางเลยคุณพี่ คอนโซลด้านหน้านะคะทำให้เห็นทัศนวิสัยด้านหน้ากว้างไกลมากๆเลย ขับสบายนะคะ ขับสะดวกสบายทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลย เนี่ยตำแหน่ง Airbag มีรอบคันนะคะ แล้วตรงนี้แต่งสีดำ Gloss Black ลิงก์ไปถึงตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เป็นแบบ Advanced Touch เจ็ด นิ้วนะ เดี๋ยวจะพาไปเปิดดูนะคะลำดับต่อไปค่ะ มาดูการในเรื่องของพวกโครงสร้าง ตอนกลางคืนมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะพี่ๆ แต่ดูจากตรงนี้นะคะ จะเห็นคราบสกปรกอยู่ เพราะว่ารถยังไม่ได้สปาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เราจะเก็บงานให้อีกนะคะ คุณพี่คะ ในเรื่องของความสะอาดนะ อยากให้ดูตรงพวกหัวน็อตนะคะ หรือว่าพวกโครงสร้างบอดี้ตัวถังเนี่ยมันไม่มีผิดรูปนะพี่ๆ น็อตยังไม่มีขยับนะคะ สภาพกริปเลยนี่เลยคุณพี่คะ ดูง่ายๆนะสำหรับรถเกรด A ที่เราดูไม่ยาก แล้วก็มี guideline บอกมีใบ cer รับประกันให้นะคะ สติกเกอร์แผ่นเพจเลขตัวถังมีให้ทุกคันค่ะ ตรงสำเนาเล่มทุกคันด้วยนะคะ พี่ๆคะดูช่วงล่างเขา อันนี้มันไม่ได้สูงจากพื้นมากเหมือนพวกรถ พี พี วี เหมือน Fortuner เหมือน มิว เอ็กซ์ นะ เวลาใช้งานมันก็ค่อนข้างจะขึ้นลงสะดวกสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุหรือน้องๆหนูๆนะคะ ก็กระโดดขึ้นลงได้สบายเลยเนาะไม่ต้องย่อหรือว่าไม่ต้องเขย่งขึ้นนะคะ แล้วประตูเนี่ยคุณพี่จุดเด่นของ เอส ยู วี Compact นะคะ อย่าง ซี อาร์ วี เขาเปิดได้กว้างมาก อันนี้องศาเขาเนี่ยเปิดได้เกือบสักอ่าเก้าสิบ องศาเลยนะ ก็ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะคะ ส่วนในตัวโครงสร้าง ถ้าเห็นเม็ดอาร์คแบบนี้อยู่รอบคัน สบายใจหายห่วง รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยตัดต่อตัวรถมาก่อนแน่นอนเนาะ น็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คเห็นรอบคันแบบนี้นะคะ อุ่นใจสบายๆเลยพี่ๆ ฟรีดาวน์เดือนละ หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย เริ่มต้นนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะ เพราะส่วนใหญ่ตัว Gen ห้าเนี่ยจะไปอยู่ที่ แปด ต้น แปด ปลายเลยนะคะพี่ๆคะแต่คันนี้ ห้า ที่นั่งเหมาะสำหรับครอบครัวไม่ใหญ่เนาะอยากได้รถไซส์แบบขนของสบายขนคนก็สะดวกอย่างเงี้ยคุณพี่จบเลยนะคะ จบครบคันในคันเดียว แอร์หลังมีช่องเสียบ ยู เอส บี มีช่องเก็บเอกสารที่เก็บของเนี่ยมีเยอะมาก นี่มาลองดูเสาตัว B กันบ้าง เมื่อกี้ดูเสาตัว A ไปแล้วนะคะ คุณพี่คะเสาตัว B เนี่ยมันจะเปิดได้กว้างกว่านะ จะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนกว่านะคะ คุณพี่คะเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบตามซอกตามมุมไม่มีสีพ่นใหม่นะพี่ๆและประตูคือเปิดได้แบบว่าวิ่งขึ้นลงสองฝั่งได้เลยน้องๆหนูๆนะขึ้นลงสบายนะคะ องศามันเปิดได้กว้าง แล้วเบาะตัวนี้ลืมบอกไปพี่ๆคะมันสไลด์เข้าสไลด์ออกได้นะ แล้วตรงนี้เนี่ยปรับระดับได้นะคะ สี body ตัวถังดูไม่ยากขออนุญาตนะคุณพี่นี่เลยค่ะ ของ Honda เนี่ยเขาจะก็จะเป็นแบบนี้ ครีบ robot เขานะ แล้วพวกเม็ดอาร์คนะคะ คุณพี่จะเห็นเลยว่าเรียงตัวสวยนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆ คันนี้เนี่ยหรือว่าทุกคันของเราที่มาที่ไปเช็คได้ง่ายค่ะ คุณพี่ไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลย ดูได้ง่าย ๆนะคะ ที่เพชรยนต์เราเนี่ยประสบการณ์กับรถมือสองเรามีมานานมากกว่าจะ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคุณพี่ วันนี้ปี ยี่สิบห้า นะคะ เข้าปี ยี่สิบหก แล้ว ใครที่สนใจลองอยากจะลองเล่นมือสองเป็นคันแรก หรือว่าอยากจะเอารถเก่ามา turn รถคันใหม่ไปใช้งานแบบไม่ต้องจ่ายแพงจ่ายเยอะ มองอีกเป็นหนึ่งทางเลือกคุณพี่ไม่ผิดหวังแน่นอน ลองดู body ตัวรถนะคะ องศาสมมาตรนะ ไม่มีผิดรูปไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ และตัว Gen ห้า Minor Change เนี่ยเขามากับฝาท้ายไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ไฟด้านท้ายเป็นแบบรมดำนะคุณพี่ ตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะคะสำหรับไฟหลังนะ มีกล้องถอยให้นะคะ ขับสบายจริงๆ ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยเนี่ยตำแหน่งกล้องถอยอยู่ด้านบนขอไข่ แล้วดูด้านหลังพอมันมาเป็นห้าที่นั่งเนี่ยคุณพี่ข้างหลังนะคะ ห้องโดยสารเขาขนสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นนะ แล้วตัวนี้ถ้าขนไม่พออย่างสมมุติว่ามีจักรยาน อยากจะไปปั่นสวนสาธารณะอะไรแบบนี้คุณพี่พับเบาะได้เลย มันราบเป็นแนวเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยต่อ อันนี้คุณพี่ใช้ขนของได้สบายๆนะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ มีสองตำแหน่งให้เลยซ้ายขวานะคะ อันนี้เป็นตัวเดินสายไฟนะ กล้องหลังนะคะ รวมไปถึงพวกโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยตามซอกตามมุมพี่ๆจะเห็นเลยนะ ว่ามันไม่มีผิดรูปน็อตเดิมนะคะสำหรับฝาท้ายไม่มีขยับเลย ด้านหลังมีไล่ฝ้าติดให้เรียบร้อยแล้วค้ำโช้คสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรั่วไม่มีแตกนะคุณพี่คะนี่เลยคันนี้คุณพี่จัดไปนะคะกับงบประมาณเนี่ยไม่ข้าม แปดแสน ซี อาร์ วี นะไม่ไม่ถึงหลักแสนแล้วก็เป็นปี ยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย เท่านั้น จะซื้อสดก็ได้จบไม่ข้าม อยู่ที่ แปดแสน นะคุณพี่ แปดแสน มีทอนด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ กับมิกกี้เพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ จองออกรถได้เลยนะ อยู่ใกล้ไกลต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าเหนือใต้ออกตกมิกกี้มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศให้เลยนะคะ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เนี่ยที่กดกดพาพี่ๆดูดูเม็ดอาร์คไม่พอนะ ประตูตรงนี้เขาใช้วัสดุแบบ soft touch นะคะ บุเกือบเต็มบานเลยทั้งสี่บานคุณพี่ ก็ในเรื่องของพวกดีไซน์อะไรอย่างนี้เนาะแล้วเวลากระแทกอะไรอย่างนี้นะคะ จะไม่บาดเจ็บ ส่วนคราบขาวอะไรอย่างเงี้ย มันทำความสะอาดได้ เรามีน้ำยาเช็ดให้นะคะ กระจกตัวนี้สำหรับ Gen ห้า Minor Change ได้เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานก็แล้วนะคะ แล้วก็ได้ออโต้พร้อมระบบป้องกันการหนีบด้วยทั้งสี่บาน ตัวนี้ก็เอาไว้ปรับพับกระจกมองข้างได้นะคะเบาะคนขับบอกไปแล้วเนาะ ปรับได้แปดทิศทางเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวนี้เนี่ยมี Honda Lane Watch นะ ปุ่ม Push Start ของเขาอยู่ทางด้านขวาของตัวพวงมาลัย และไฟหน้านอกจากจะปรับออโต้แล้ว เขาสามารถปรับระดับแบบ manual ได้นะคะ เผื่อใช้ระยะทางไม่เท่ากันอย่างเดินทางไกล หรือว่าเดินทางในเมืองอะไรอย่างเงี้ย อยากจะปรับค่าความสูงความต่ำของไฟต่ำฮะ อันนี้ก็สามารถปรับได้นะคะอ่ะสตาร์ทรถให้พี่ๆดูแล้วนะคะ เครื่องติดทำงานปกติคุณพี่จะสังเกตได้เลยว่าไม่มีเสียงเครื่องตุกเครื่องสั่นเครื่องหลวมนะตัวนี้นะคะ สภาพดีมากแล้วก็เครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์เต็มสี่สูบเลยนะ ลองมาดูด้านในกันค่ะ ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เป็นวัสดุอย่างดีเลย และสภาพตัวหนังที่หุ้มมาไม่มีรอยนะคะริ้วรอยไม่มีไม่มีตัวสีแบบลอกล่อนเลยนะ แต่นะคะได้เป็นแต่แบบ feel เสียงยุโรปเลยคุณพี่ แล้วตัวนี้เนี่ยในเรื่อง cruise control เขามีเพิ่มเข้าให้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัว Gen ห้า นะคุณพี่จ๋า Minor Change มี cruise control ให้และในบางรุ่นมีเตือนออกนอกเลนให้ด้วย เลขไมล์คันนี้นะคะ วิ่งไปแค่ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น เก้าหมื่นแปดพัน กิโลคุณพี่ กับราคาที่สมเหตุสมผลมากๆนะคะ ที่บอกว่า แปดแสน มีทอน นี่เลยค่ะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ Honda สองจุดสี่ S ปี ยี่สิบสอง นะ ระบุลงในสคบนะคะ ฉลากคุ้มครองผู้บริโภคเรียบร้อย รายละเอียดตัวรถประวัติที่มาเล่มกี่มือแล้วอะไรอย่างเงี้ย มีให้ครบหมดเลยนะคะ อยากดูสำเนารถตัวจริง ทักไลน์ได้เลยนะคะ คุณพี่แอดมาได้เลยนะ ข้อมูลส่วนตัวเพิ่มเติมนะคะ ขออนุญาตส่งหลังบ้านให้ จองรถได้เลย นัดมาทดลองขับได้คุณพี่ไมล์แค่ เก้าหมื่นแปดพัน และราคาเนี่ย แค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคุณพี่ ครบครันมากๆ แอร์เย็นฉ่ำกล้องถอย นี่ตอนกลางคืนนะคะ พี่ๆค่ะตอนกลางคืน เดี๋ยวขออนุญาตให้มันเฟดแป๊บนึงเห็นไหม เป็นเลนส์แบบตาแมวหรือว่าจะปรับระดับเลนส์อื่นอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ชัดแจ๋วเลยพี่ๆ และเกียร์เขานะคะเป็นเกียร์ ซี วี ที มี shift lock เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ให้ใช้นะ แล้วก็ตัวนี้มีโหมด Econ ด้วย กระจกมองหลังได้เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะคะพี่ๆ เดี๋ยวขออนุญาต ลองดูเนี่ยทัศนวิสัยกว้างมากๆเลยนะ มันดูโปร่งดูโล่งเหมาะกับเป็นรถครอบครัวหรือใครที่กำลังหารถไซส์ที่ใช้ไปได้ยาวๆเนี่ยทางบ้านมิกกี้ว่าตอบโจทย์เลยนะคะ ลองมาดูหน้าห้องเครื่องกันบ้างคุณพี่หน้าห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวมิกกี้พาไปเปิดดูสำหรับฝากระโปรงรถคันนี้เนาะ ไป ขออนุญาต เมื่อกี้เปิดผิดไปเปิดเป็นตัวฝาถังน้ำมันเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คุณพี่คะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วกำลังแรงม้าเขาอยู่ได้แบบทำได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลลิตรเนาะคร่าวๆกับเครื่อง สองพันสี่ นะ แล้วก็สภาพดีแบบนี้คุณพี่แน่นอน หน้าห้องเครื่องนะคะทำความสะอาดไปให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ วี เทค อัตราเร่งดีนะคุณพี่เหยียบได้แบบโอเคเลยอะแล้วก็เลขตัวถังตัวฝากระโปรงอยู่ครบนะคะน็อตไม่มีขยับเดิมๆแบบนี้เลยคุณพี่ขาเบ้าโช้คเม็ดอาร์คจุด mark คิว ซี แต้มสีมีให้ครบเลยนะ ไฟหน้าไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนมาใหม่นะคะ น้ำมันเครื่องของเหลวแบตเตอรี่มิกกี้ดูแลให้นะ คุณพี่ขาอยู่ในการรับประกันของเพชรยนต์นะ นี่เลยคุณพี่คะซื้อสดก็งบแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ ซี อาร์ วี Gen ห้า นะคะ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะคุณพี่คะและยังมีในตัวของ ฟรีดาวน์ได้นะ ออกได้ทุกอาชีพเรทดอกเบี้ยพิเศษมิกกี้มีให้ทุกอาชีพเลยคุณพี่ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการพนักงานประจำรัฐวิสาหกิจนะคะ อาชีพอื่นก็ออกได้เช่นเดียวกันมีเครดิตมีเรทดอกเบี้ยพิเศษเอาไปเลยคุณพี่คะดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่สองนิดๆเท่านั้นนะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งรถสไลด์ก็ได้ทั่วประเทศเช่นเดียวกัน ใครอยากนัดดูรถตัวจริงนะคะ โทรมาเบอร์ด้านล่างได้ ติดต่อจองรถออกรถกับมิกกี้วันนี้ มีของแถมและโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ โทรมาอัปเดตกันได้เนาะ ใครเห็นแล้วถูกใจอย่าปล่อยให้รถสวยๆหลุดมือค่ะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ